อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เรามีโอกาสได้มาทดลองขับนะครับ New นิสสันนาวาร่าใหม่แล้วนะครับ
ครับ
ก็อยากจะ รับทราบประสบการณ์ในการขับขี่นะครับ ทั้งตัวคนขับเองนะผู้ขับเองรวมทั้งวันนี้เรามี
ครับ
instructor นะครับพี่พจน์มาให้ความรู้ด้วยนะครับ
ครับ
สอบถาม
ครับ
พี่พจน์ก่อนดีกว่าครับ
ครับ
วันนี้รูปแบบของสนามเนี่ยจัดไว้สำหรับออฟโรดโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับครับ
มันมีความพิเศษแล้วก็ทำให้เรารู้อะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของการทดสอบ
โอเคตอนนี้เราจะเน้นในเรื่องของในระบบของช่วงล่างนะครับช่วงล่างใหม่นะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ torque กำลังของเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นเครื่อง
อ่า ครับ
2003 ตัว 190
อ๋อแรงม้า
แรงม้านะครับ
อ่า
ซึ่งมี แรงบิดถึง 450 นิวตัน
อ๋อ
อ๋อ
นะครับที่รอบต่ำนะครับ
ครับ
อืม
ตรงนี้นะครับ
เป็น flat torque ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
ตั้งแต่1,500สี่ 1,500 รอบถึง 2,500 อ๋อครับ
พันถึง 2,500 ใช่ครับ ไม่เกินนี้นะครับ 2,500 แปดกำลังที่แรงบิดเหลือเพราะฉะนั้นแต่ละ
ครับ
station แต่ละสถานีที่เราได้ลองขับจะเห็นประสิทธิภาพของตัวรถนะ
ครับ
อืม
ครับว่าตัวรถเป็นยังไงนะครับ
อืม
ส่วน 2 รุ่นที่เรามาให้ลองวันนี้เป็นตัวขับ 4 ตัวนี้คือ VL ตัวท็อปนะครับ
ตัวท็อปครับ
ส่วน Pro 4X ตัวนี้นะครับคือตัวแต่งนะครับเป็นชุดแต่ง
ครับ อืม
รุ่นพิเศษ
ครับรุ่นพิเศษนะครับตรงนี้ครับผม
อืม อ๋อครับ พี่อาร์ตครับเราเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการขับวันนี้
ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสขับทั้งเครื่องยนต์ตัวเก่า 2.5 ลิตรกับ 2.3 ลิตรนะครับ
ครับ
2.3 ลิตรก็คือเอาเครื่องของตัวเทอร่ามาใส่นะครับก็ประทับใจนะครับ
อือฮึอือฮึ
คือวันนี้เราได้ลองระยะสั้นๆนะครับ
ฮะ
แต่รู้สึกว่ามันมีกำลังที่ดีกว่าแน่เหนือชั้นแน่นมากกว่า
อือฮึ ครับ
แล้วก็การขับเคลื่อนต่างๆเนี่ย
ครับ
โอเค และช่วงล่างเนี่ยผมชอบที่ช่วงล่างที่ ผมว่าเขามาถูกทางแล้วนะครับที่ว่าแต่ก่อนเขาเน้นว่ารถเนี่ยต้องเซ็ตรถกระบะเนี่ยค่อนข้างยากพิกอัพนะครับเพราะว่ามันต้องทั้งบรรทุกด้วยทั้ง
อืม อ๋อใช่ครับ
ฮะ
ใช้งานจริงบนทางเรียบด้วยทั้งทางลุยด้วย
อา ครับ
ทีนี้ผมก็คิดว่าเขามาถูกทางแล้วที่เลือกไปเลยว่าเขาจะใช้งานที่ไม่มีบรรทุกหนักนะครับเพราะพวกนี้คนส่วนใหญ่ที่จะซื้อเนี่ยไม่ได้บรรทุกหนักเพราะมัน
อืม ถ้าบรรทุกหนักก็ไปเลือก
เซ็ตช่วงล่างแบบ
ตัวคิงแคป
อ่
คนที่เป็นร
ไป
า
ถนุ่มๆเนี่ยผมว่าดีเคแล้วใช้งานแล้วก็พอให้ลุยได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องนุ่มไม่ต้องแข็งมากแบบไม่ต้องเผื่อบรรทุกเนี่ยมัน
อืม อืม
ครับ
จะทำให้การขับวันนี้ผมประทับใจที่ว่าเขามาถูกทางแล้วเรื่องช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็มัน
ครับครับ
2.3 แล้วก็ 190 ม้านี่ เหลือเฟือนะครับ
Twin Turbo ด้วย
วินเทอร์โบ
อาครับ
การไต่เนินเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับใช้
อืม
torque เนี่ย410 ม้านี่เหลือเฟือขนาดเนินชันๆเนี่ยสบายๆนะครับ
ก็อยู่ใน range นะ
ครับ
450 นิวตันเนี่ยเรา
สบาย
ก็ใช้
ใช่
ๆแต่คันเร่ง
รอบช่วง 1,500ถึง
เครื่อง
เบาๆเนี่ย
2,500 เนี่ยได้
ขนาดนี้เนินที่
ใช่
สบายเลย
ชันมากนะครับตัวนี้แต่เบาๆก็ไปได้
อืม ชันมาก
เกือบ 17 องศา
แล้วก็
ครับอืม
การขับลงไอ้บุมจากบุมปะทะเนี่ยดีผมก็ลองดูแล้วนะครับในหลุมนะครับมัน
อืม
เขามีการปรับความสูงของตัวรถด้วยเนาะทั้งด้านหน้าด้าน
ไม่โดนเลยนะครับ ใช่
อืม
หลัง
โอ้ยแล้วลุยน้ำนี่ไม่น่าเชื่อนะครับลุยได้เยอะค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็รถพวกนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
อา
เพียงแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคที่ว่ายางเนี่ยยางเวลาลุยจริงๆเนี่ยเราควรเปลี่ยนยางให้เป็น
อืม
mud หรือว่ายาง all terrain อะไรเงี้ยนะครับถ้ายางเรเดียลแต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าแล้วแต่การใช้งานอันนั้นเป็นเรื่องของอิสระของผู้ซื้อนะครับ
อ๋อแน่นอน แน่นอนอาครับ ครับ เนี่ยอยากลุยก็ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้
ใช่
ใช่ครับ
ให้ล้อ 17 นิ้วนะครับ เป็นตัว
ใช่
Pro 4X เนี่ยนะฮะ
ใช่โปรโฟนี่เขาจัดไว้ให้เสร็จแล้ว
แล้วก็
ให้ล้อ 17 นิ้วยางเป็น
เป็น all terrain ให้แล้ว
All Terrain ยาง All Terrain
อย่างเงี้ยถ้าเกิดจะลุยก็แบบนี้อีกขั้นหนึ่ง
นะครับเป็น all terrain ให้แล้ว
ก็ได้
ก่ที่ใบมัดก็ใช้ขนาดนี้ก็
อ่
โอ้
พอแล้ว
ถ้าเข้าป่าลุยอะไรอย่างนั้นก็คง
มันทางเรียบด้วยทาง ใช้ได้ทุกวันนะนี่ใช้ได้ทุกวันนะครับครับ
เป็น mud terrain อะเนาะ
ใช้ได้ทั้งทางเรียบครับ
อันนี้ ถามคุณโก้มาดีกว่า
คุณโก้ดีกว่า
ครับ
คุณโก้ก็ลองมาหลายรุ่นแล้วนะคุณโก้ลอง
ครับ
ตัวนาวาร่าเนี่ยฮะผมชอบในเรื่องของช่วงล่างนะครับที่ค่อนข้างที่จะปรับแต่งค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของโช้คอัพสปริงเนี่ยให้ความนุ่มนวลซับแรงกระแทกต่างๆเนี่ยดีกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างเยอะเลย
อืม อืม อืมอืม
นะครับผมลองแบบ ลงแบบคอสะพานแรงๆนะครับลงแบบเนินแอ่งน้ำแรงๆเนี่ยครับไม่ยกเลยสาดลงไปเนี่ยระยะยุบตัวระยะอะไรเนี่ยครับสามารถซับแรงกระแทกได้ดี
อืม
อาการกระเด้งกระดอนระหว่างที่เรากระโจนลงบ่อน้ำนะครับขึ้นก็ไม่มีการกระเด้งกระดอนเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ามีการปรับเซตช่วงล่างได้ดีขึ้นชัดเจนนะครับสำหรับผม
อืม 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 อืมแสดงว่าไอ้ช่วง bump เหมือน rebound เนี่ย
ครับ
นะช็อคอัพมันซับแรงกระแทกได้ดีพอ
จุด
ใช่
ลงไปปุ๊บ
ที่ผมชอบคือพวงมาลัยเนี่ยครับพวงมาลัยที่เขา
นี่อีกตัวหนึ่งครับ
สุดยอดพวงมาลัย
คุยว่าพวงมาลัยนี่ไวขึ้นนะผมก็ลองดู
ครับ
มันที่เราขับเนี่ยมีหลายโค้งที่แคบๆ
ครับ
สาดได้เลย
เราหมุนได้คล่องตัวฮะแล้วเราไวค่อนข้างไวเหมือน
ครับ
คมขึ้นใช่ครับ
สไตล์รถเก๋งแล้ว
อืม
ครับ
นะครับขับสนุกทำให้ความสนุกแล้วก็แม่นยำนะครับความ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วก็ยังใช้รูปแบบของ
แม่นยำดี
ปั๊ม power เหมือนเดิมเนาะพวงมาลัย power เป็นแบบ
ครับเดิมแต่ว่าเขาเซ็ตให้เพิ่มจอยเยอะใหม่ครับ
แต่ว่าปรับเรื่องของยอยพวงมาลัยใหม่
ปรับอัตราทดอะไรต่างๆเนี่ยมันไวขึ้น
แลกใหม่ด้วย
rack ใหม่
แล้วก็ขับได้สนุกมันรถเก๋งอารมณ์รถเก๋งนะครับ
ครับ
รู้สึกวงเลี้ยวจะแคบขึ้นนะ
อืมอืม
ใช่
ใช่ใช่
รู้สึกในเลี้ยวพื้นที่จำกัดนี่ดีขึ้นเยอะเลย
ตีโค้งนี่สบายๆ ครับ
ครับ
ตีโค้งสบาย
นะครับ
แต่ถ้าเทียบกับเทอร่าเทอร่าจะเป็นตัวเก่าหน่อยหนึ่ง
พวงมาลัย
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของการอะไรก็ยัง
ระบบต่างๆ อันนี้ทันสมัยกว่าเยอะหลายจุดนะครับ
ทันดีขึ้น
ก็คือเขาปรับเซตต่างจากเทอร่าเลยในเรื่องของพวงมาลัยด้วยช่วงล่างเอง
ครับ
อืม
เพียงแต่เอาเครื่องยนต์มาใช้เท่านั้นเองนะครับแต่
ใช่ใช่
อืม
มันคนละ
พื้นฐานนี่คือพัฒนาใหม่
คนบุคลิกคนละคนละนี่คนละอัน
อืม
โดยเฉพาะเครื่องยนต์จะให้ความรู้สึกที่นั่นเลยพอแตะนี่
กันนะครับ
ฮะ
มันมาเลยถ้าจะเทียบกับรุ่น
แรงดีแรงดีมาก
เกียร์ธรรมดาเป็นไงบ้างครับ
เก่า
ก็
เราไม่ได้ลองกันเฉพาะเกียร์อัตโนมัติลองเฉพาะตัวท็อปหรือว่าตัวที่มันแต่งพิเศษนะ
ครับ ครับ ครับเกียร์ธรรมดาก็ใช้งานสบายๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าสนามสั้นอาจจะใช้แค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองที่เราไป
เราลองเกียร์ธรรมดาด้วย อืม
เกียร์สอง
เรื่อยๆก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันก็แล้วแต่เกียร์ออโต้ก็สบายหน่อยเวลาขับไปยาวๆหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเกียร์ธรรมดามันก็คล่องตัวดีแต่ถ้าผมว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยถ้าขับลุยๆแล้วต้องมีเข้าโค้งอะไรเนี่ยผมว่าเกียร์ธรรมดาจะสนุกนะครับไม่ใช่จะตื่นเต้นดี
ครับ อ่า ไอ้จำได้เราจำได้อยู่แล้วผมเชื่อว่าเราจำได้แล้ว
ครับครับ
นิสสันเองนะฮะ
ครับ
เกียร์ในนาวาร่าเนี่ยเกียร์ธรรมดา6 speed นี่คือเจ้าแรก
ครับ ใช่ฮะ
อืม
นะเจ้าแรกที่
ใช่
อาจจะขับสนุกกว่าแต่ว่าเพียงแต่ความสบายอาจจะสู้เกียร์ออโต้ไม่ได้นะครับแต่ว่า
ทำเกียร์ ขับสนุก อืม
มันก็ใช้งานได้แล้วแต่เราชอบมากกว่า
คนต่างจังหวัดนะฮะก็จะยังติดกับเกียร์ธรรมดาอยู่
ครับจังหวัด ใช่ ครับ
ถ้าเกิดเอาเกียร์อัตโนมัติมาให้ใช้เนี่ยนะผมเจอหลายคนแล้วอ้าวไปเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก
หาค้าไม่เจอหาค้าไม่เจอ
ต่างจังหวัด
แต่อันนี้เกียร์ธรรมดานี่จะสังเกตนะครับคลัตช์มันจะนุ่มนวลขึ้น
เกียร์ธรรมดา
อ๋อนุ่มใช่ไหม
นุ่มนวล
ตัวคลัตช์นุ่มนะ
เหมือนรถเก๋งเลย
แล้วมันพร้อมกำลัง
ตัวคลัตช์นุ่มนะ
นุ่มแล้วก็เราลองเหยียบ
อย่างที่ผมบอกไปขาผมไม่ค่อยมีแรงฮะเหยียบไปแล้ว
แล้วดูเท้า
ครับ
แข็งนิดนึงแต่ก็โอเค
นุ่มเลยครับจะเห็นรู้สึกความรู้สึกได้ชัดเจน
เวลาเหยียบแล้วก็ปล่อยนะคือมันไม่
ทำให้
ถ้ารถไม่ติดอะเกียร์ธรรมดาก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็
ลึกมาก
ต่างครับ
ขับเข้าโค้ง
เนาะ
ตั
อะไรมันก็จะช่วยได้เยอะ
วเกียร์ธรรมดานี่มีเฉพาะรุ่นไหนฮะ
เป็นตัว
เท่าที่
ก็จะมีตัว
King Cab ป่ะ
King Cab ตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยนะครับอันนี้ครับอันนี้อยู่ที่ว่านิสสันจะมีตรงไหนเพิ่มเติมอีกหรือ
อ่า อืม ครับ
คือเกียร์ธรรมดาเนี่ยจับคู่กับเครื่องเก่าตัว
เปล่านะครับ ที่ไม่ลอง ใช่ครับเป็นตัว 2005 ใช่ครับ
2,500 นะครับแต่ถ้าตัว 3.2 เนี่ย
แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Caliber นะเกียร์
คาลิเบอร์ ออโต้
ธรรมดา เกียร์ธรรมดาแต่ว่าเป็น
ครับ
Caliber ก็ยังใช้เครื่องแต่ว่าเครื่องYS 23อยู่
ครับ
แต่ว่าเทอร์โบเดี่ยว
โบเดียว
ใช่ตัวเดียวใช่ตัวเดียว
เทอร์โบเดี่ยวครับ
ตัวท็อปเป็นเทอร์โบคู่แล้วนะครับ
ตัวท็อปนะครับที่เป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดเนี่ย
น่าจะเป็นตัว
เป็นเทอร์โบคู่
คู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
นะครับตัวท็อปเลย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
โอเคเนาะเราก็คุยกันพอสมควรนะครับแล้วก็คงได้มีโอกาสได้ติดตามกันต่อ
ได้ ได้ครับ
แล้วเราคงมีได้การขับยาวๆอีกสักรอบหนึ่งหลัง
ไปนะครับ
อ่าครับ
ปีใหม่นะครับเพราะจะมีการจัดทริปแล้วเราจะมารายงานอีกทีว่ารุ่นนี้ขับ
ครับ
อันนั้นได้ใช้งานจริงละ
ยาวๆกินน้ำมัน
อ่า
เป็นยังไงการทรงตัวความเร็วสูงเป็นยังไง
นะ
อ่า
การกินน้ำมัน
ครับ
ใน
เป็นยังไง
ได้
ครับ
นะครับเราความสะดวกสบายเวลานั่งไกลๆเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าทีมเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ
โอเค
ถ้ามีโอกาสนะ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
ไปด้วยกันโอเควันนี้ขอบคุณพี่พจน์นะ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
โอเค